ジョジョキング。
Jojo King.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Do Everything Channel นะครับผมวันนี้เรามาเขาเรียกว่าเหมือนมาเล่นเกม
เอามันหมดเลยเหรอ
อ่ะเอาใหม่หมดเลย <laughs> เดี๋ยวเป็นการซ้อมแล้วกัน ลืมอัดโทษที โอเค
ไม่ให้อภัยมันเกินที่จะให้อภัย
<laughs> ต้องบอกก่อนนะครับว่าทุกคนเมื่อกี้ผมลืมอัด <laughs> ลืมอัดหน้าจออ่ะแล้วก็วันนี้นะครับผมหลายคนอาจจะเห็นคลิปนี้ว่าเอ้ยมันก็ไม่ใช่คลิปเกม แต่คุณคิดผิดแล้วครับ มันคือเกมที่ผมจะชี้ชะตากับตัวเองนะฮะ และเป็นเกมที่ผมจะสร้างอนาคตให้กับคนคนหนึ่งได้ และเป็นเกมที่ชื่อว่าเกมสร้างบ้านนั่นเองนะครับผม เป็นเกมที่ผมต้องบอกว่าผมจะสร้างทั้ง 2D และ 3D นะครับ และวันนี้ผมมีเกสกันเชิญแนะนำตัวครับผมพอพี่ไม่ได้หรอก
ไม่แนะนำได้ปะ
เอางี้เดี๋ยวผมพูด
โกรธไม่แนะน
เพราะเมื่อกี้ลืมบัตรโทษทีก็ชื่อข้าวเจ้าแล้วกันนะครับผมข้าวเจ้าเขาจะมาบอกคอนเซปต์ว่าบ้านที่เขาอยากจะได้ คือบ้านหลังเนี้ย อยากจะได้บ้านแบบไหน
ำฉันเป็นคนสวยมากสวยมากๆสวยมากสวยมากสวยมาก
โอเค งั้นก็เรามาเริ่มกันดีกว่า เอ้ย แต่อย่าลืมแป๊บนึง ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดไม่รู้ว่าคลิปนี้มันถึง500 sub หรือยัง แต่ถ้ายังไม่ถึงกดซะ ให้ถึง500 sub แล้วผมจะได้วิ่งรอบหมู่บ้าน จะได้วิ่งรอบหมู่บ้าน กดซะ กดซะ อยากจะวิ่งรอบหมู่บ้านจัดๆแล้วอะโอเคนะครับผม ก็เราให้ข้าวเจ้าบอกคอนเซปต์กันแล้วกันว่า อยากจะได้บ้านแบบไหน ลักษณะบ้านของข้าวเจ้าเนี่ย
ฟ้าไม่ ไรแน่นอน
นั่นแหละ พอไม่ได้อัดคลิปนานก็จะดีดๆกันอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ให้ข้าวเจ้าบอกคอนเซปต์บ้านของข้าวเจ้าว่า อยากจะได้บ้านแบบไหน อยากจะมีลักษณะบ้านแบบไหน ก็ เชิญเลยครับผม เริ่มกันเลย ก็คอนเซปต์ประมาณนี้นะครับ เราไปเริ่มออกแบบจาก 2D ก่อนนะครับ เราไปเริ่มกันเลย แล้วเดี๋ยว1อาทิตย์มาเจอกับข้าวเจ้าอีกทีนึงนะครับผมเราถ่ายวันนี้เราถ่ายกันวันที่16 เดือน 8 ใช่ไหม ก็เราๆก็คิดว่า
เจอกันวันที่ 23
ก็ ไม่23ก็30เพราะว่างานตัวเนี้ยมันจะใช้ งานออกแบบอะมันจะใช้ทั้งหมด1อาทิตย์ โดยแบบถ้าแบบเร็วนะ แต่ถ้ามันเร็วมากก็อาจจะสั้นๆหน่อยก็ประมาณ 4-5 วันก็อาจจะเสร็จ แต่อาจจะต้องแบบตีเป็นอาทิตย์หน่อยนะครับ ก็วันที่23เจอกัน โอเค23ก็มาเจอกันอีกทีนึงนะครับผมเราไปเริ่มออกแบบกันเลยดีกว่าครับผมไป โอเคนะครับท่านผู้ชมเรามาเริ่มออกแบบกันดีกว่าความจริงแล้วผมก็อยากจะได้เป็นกระดาษที่วาดด้วยมือนะแต่ ผมก็อยากเก็บไว้กระดาษเพราะว่ากระดาษมันยังมีเยอะไม่พอนะครับ โอเคเรามาเริ่มวาดกันเลยล้อทุกคนนึกถึงล้อรั้วที่เป็นล้อนะครับรั้วที่เป็นล้อนะลักษณะของรั้วที่บ้านไม่ใช่รั้วที่บ้านลักษณะของรั้วที่เป็นล้อ ชั้นแรกมันจะต้องเป็นอย่างนี้ก่อน
ชั้นแรกมันจะครึ่งกลมครึ่งวงกลมทุกคนนึกภาพนะผมจะเป็นครึ่งวงกลมมีเรามีวงกลมมาเรามีล้อมาแล้วตัดครึ่งนี่ถึงประมาณนี้นะมีล้อมาแล้วตัดครึ่งแค่นั้นใช่นี่คือชั้นแรกที่จะวางอยู่ชั้นแรก
ลักษณะของรั้ว ล้อผมจะตีไปประมาณนี้นึกถึงว่าประมาณนี้ผมวาดวงกลมนะมันจะได้ประมาณนี้ล้อมันจะมีลักษณะที่มันจะกวงอย่างนี้ นึกออกนะครับท่านผู้ชม มันจะเป็นลักษณะที่กวงประมาณนี้ประมาณนึงประมาณนึง แล้วเราก็ไปตัดให้มันเป็นอันนี้ให้มันเป็น 2D ก่อนเรายังไม่ได้สร้างเป็น 3D 100% แต่คือต้องบอกก่อนว่าโปรแกรมวาดรูปถ้าเวลาเราวาดแล้วคือมันจะวางให้เลยนะ โอเคเดี๋ยวขอเริ่มคอนเซ็ปต์ใหม่ดิเพราะว่ามันทำใน 3D Paint มันจะยากมากเลย แต่นี้ผมแค่อยากจะลองล้อแนะนำว่าถ้าเอาจริงๆนะมันควรจะ ลักษณะเป็นล้ออาจจะต้องทำเป็นต้นไม้อาจจะทำเป็นต้นไม้พวกนี้ท่านผู้ชมถามว่าทำไมต้องทำเป็นต้นไม้เพราะหนึ่งคือถ้าเป็นล้อเราเวลาเราแบบไปนั่งอยู่ตรงแบบพื้นหญ้าหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วเรานั่งแล้วเราเผลอไปนั่งพิมพ์คือผมคิดถึงตรงนี้ด้วยว่า มันจะต้องแบบนั่งพิมพ์อย่างนี้มันก็ไม่ได้เพราะว่ามันก็เปื้อนหลังเพราะฉะนั้นอยากให้เป็นจะให้เป็นล้อเนี่ยควรจะเป็นล้อที่ใส่ต้นไม้ เป็นล้อสีเขียว โอเคเราได้ส่วนของล้อชั้นแรกมาละ ต่อไปนะครับผมล้อชั้นต่อไป มันจะประมาณนี้มันจะไม่ค่อยสวยมากเพราะเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ไปทำใน Photoshop อีกทีหนึ่งเพราะว่านี่เดี๋ยวผมจะไปใส่ใน Photoshop นะ ต่อไปเราก็จะมาทำสิ่งนี้ครับก็คือตัวบ้าน ลักษณะของลักษณะบ้านที่เขาเจ้าเขาบอกว่า มันจะเป็นเรือนกระจกใช่ไหมแล้วเป็นสีขาวซึ่งเราต้องทำในที่มันอยู่ในตัวบ้านก่อน มันจะง่ายกว่าลักษณะก็คือเราก็จะสร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยม อันนี้คือมันยังไม่ได้เป็นของจริงอะไรเยอะ อันนี้คือแบบแรกนะครับที่ผมได้ทำนะครับ แล้วมันคือแบบที่หนึ่งนะครับแต่มันไม่ใช่ 100% แต่เราจะส่ง 2D ให้เขาเจ้าจริงๆเนี่ยมันจะต้องเต็ม 100% นะครับ แต่ถ้าให้เขาดูแบบแรกเลยมันก็คงแบบไกลๆอยู่นะครับผม นะฮะอันนี้คือลักษณะของตัวบ้านถ้าบอกว่าเป็นล้อรู้ว่าเป็นล้อทุกคนเอาแค่คอนเซ็ปต์แค่นี้ก่อนลักษณะของบ้านถ้าเอาเหมือนเป็นล้อคือต้องเป็นต้นไม้นะครับผมลักษณะต้องทำเหมือนต้นไม้อย่างนี้แต่ถ้าเป็นล้อจริงๆเราอาจจะต้องทาสีล้อหน่อยเพื่อว่ามันจะได้ไม่อาจจะต้องล้างล้อเพื่อมาทำเพื่อให้บ้านมันสวยแล้วก็ตกแต่งสี อันนี้ผมก็ใส่เป็นสีเขียวไปเพราะผมชอบสีเขียวแหละแต่ไม่รู้ว่า เขาเจ้าอยากจะทำเป็นสีอะไรก็แล้วแต่เขานะ อันนี้แค่เราใส่ไปไว้ก่อนอันนี้เป็นบ้าน2ชั้นนะครับผมชั้น1กับชั้น 1กับชั้น2ประตูผมก็ยังไม่ได้ทำแต่ผมจะไปใส่ประตูอีกทีใน 3D แล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันอาจจะทำค่อนข้างยากนิดหนึ่งต่อไป เราจะมาดูวิธีการทำแบบที่เราจะมาทำแบบในที่ที่เป็นแบบที่ว่าเป็นตัวโครงสร้างแล้วกันนะครับผมอันนี้แค่มันลักษณะมันจะคล้ายๆอย่างนี้แหละต้องบอกว่าคล้ายนะถ้าทำลง 2D จริงถ้าทำลง 3D จริงมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ นะครับผมมางั้นเราก็มา เดี๋ยวเราเซฟไว้ก่อนโอเคต่อไปเรามาลง 2D เอาละครับผมก็เรามาถึงกับโปรแกรม ในการทำ 3D ซึ่งที่ผมจะทำ 3D ที่ผมจะทำคือในโปรแกรม Blender นะครับผม โปรแกรม Blender นะครับ ก็จะใช้สำหรับคนที่ มีสเปคคอมสูงๆระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ของผมก็ใช้ได้ก็อยู่พอสมควรนะครับ
Wow.
โอเคครับท่านผู้ชมครับก็ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ใช้เวลาไป อาทิตย์นิดๆนะครับผมเกือบอาทิตย์หนึ่งเลยก็ว่าได้ตั้งแต่วันอังคารที่เท่าไหร่นะเดี๋ยว16แล้ว วันนี้เป็นวันที่26นะครับก็ประมาณ10วันนะครับ10วันพอดี ผมจริงๆอ่ะผมจะทำประมาณ1อาทิตย์นะครับแต่เผอิญว่า มันติดภาระอันหนักอึ้งอันนี้คือบ้านโอเค เราต้องเรียกเขาจะเอามาด้วยละ ต้องอย่างนี้ต้องเรียกทีมงานมาดูหน่อยไป